สองสาม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมชิดพลเชี่ยวดวงทรัพย์นะฮะผู้สมัครสสนะครับ เขตสามเทวรักษ์บางเมืองใหม่สำโรงเหนือนะครับ วันนี้วันที่สิบสี่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าวันนี้นะครับใกล้แล้วครับเก้าวันที่เราจะต้องอ่าไปใช้สิทธิ์เลือกเลือกตั้งนะฮะผู้แทนราษฎรเขตสามเทวรักษ์บางเมืองใหม่สำโรงเหนือนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับการเข้าคูหานะครับ อ่าเช้าวันที่แปดกุมภาพันธ์พ่อแม่พี่น้องแต่งตัวเรียบร้อยนะครับเข้าคูหานะครับเตรียมบัตรประชาชนนะฮะอย่าลืมเรื่องบัตรประชาชนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเข้าคูหาปุ๊บนะครับ ไปถึงหน้าคูหาของท่านนะครับอ่าเจ้าที่จะให้ท่านดูหมายเลขนะครับ หมายเลขไหนนะครับอ่าหมายเลขเอ่อ เขตของท่านนะฮะตัวเลขของท่านนะครับ สรุปแล้วนะฮะท่านไหนได้หมายเลขปุ๊บยื่นบัตรประชาชนครับท่านจะได้บัตรสองใบนะครับบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพูนะครับ วันนี้ผมปริ้นออกมานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ บัตรสีชมพูเลือกพรรคครับพรรคเราเบอร์สี่สิบสามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ส่วนบัตรสีเขียวครับ ถ้ามั่นใจนะครับ จะพัฒนาเทพรักษ์บางเมืองใหม่นะฮะสำโรงเหนือไปกับ ผมเบอร์เก้านะครับพ่อแม่พี่น้องกาเบอร์เก้าได้เลยนะครับ เบอร์เก้านะครับพ่อแม่ครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับพ่อแม่น้องยังไม่ต้องกลับนะครับ เข้าคูอ่าอยู่ในคูหานะครับ ยื่นบัตรประชาชนอีกรอบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องจะได้บัตรสีเหลืองนะครับ เพื่อกามติรัฐธรรมนูญนะครับ ว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเสร็จสิ้นนะครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นการเลือกตั้งแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องนะก็กลับบ้านได้นะครับ ผมฝากนะครับ ถ้าจะพัฒนาเขตสามเทวรักษ์บางเมืองใหม่นะฮะอ่า เทวรักษ์บางเมืองใหม่สำโรงเหนือไปกับผมนะครับ ต้องกาเบอร์เก้าปากกาของท่านนะครับ บัตรสีเขียวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับปาเบอร์เก้าเท่านั้นนะครับ ผมมั่นใจครับพ่อแม่พี่น้องครับว่าผมอ่าเราจะพัฒนาไปด้วยกันนะครับ กับพ่อแม่พี่น้องเขตสามนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ